สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาอัปเดตสต็อกนะครับรถขุดที่ร้าน2รถสวยนะครับ ว่าตอนนี้เรามี รุ่นไหนยี่ห้ออะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผม ท่านใดที่มองหารถขุดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับไซส์ขนาดไหนนะครับผมสามารถติดต่อเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ 061-696-0160 นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราพามาดูกันนะครับ ว่าสต็อกตอนนี้เรามีตัวไหนกันบ้างนะครับ เริ่มที่คันแรกเลยนะครับ โฟล์คลิฟต์นะครับ โฟล์คลิฟต์โตโยต้า 3FG10 นะครับผมคันนี้ 99,000 บาทนะครับผม จัดส่วนลด 20,000 นะครับ ลูกค้าจ่ายแค่ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทนะครับผมสำหรับโตโยต้า 3FG10 ยกได้ 1 ตันเสาสูง 3 เมตรนะครับผม คันนี้นะครับมีคันเดียวนะครับผมระบบไฟฟ้าครบหมดเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจรถยกติดต่อได้เลยนั่นเองนะครับ ถัดมามาดูที่รถขุดนะครับคันนี้นะครับผม JCB นะครับ JCB นั่นเองนะครับผม 8056 นะครับไซส์ 5.6 ตันนะครับผมคันนี้สภาพสวยนะครับผม เรียกว่าใกล้เคียง รถใหม่เลยทีเดียวนะครับ คันนี้ราคาเปิดขายอยู่ที่ 495,000 บาท 495,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพามาชม สักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูภายในสักนิดนึงนะครับ สวยเลย ภายในสวยนะครับ ก็คันนี้นะครับ 495,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนั่นเองนะครับ ถัดมามาดูคันนี้นะครับ IHI นะครับผม 55 NS นั่นเองนะครับผมรีวิวกันแบบเร็วหน่อยนะครับ คันนี้นะครับไซส์ 55 5.5 ตันนะครับ boom arm ยาวตักขึ้น 6 ล้อได้สบายนะครับผม คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทนะครับ สนใจรีบจองมาได้เลยนะครับผมราคาถูกๆแบบนี้ คันนี้เลยนะครับ IHI นั่นเองนะครับ ถัดมาเรามาดู ฮุนไดกันบ้างนะครับผม คันนี้คือ ฮุนได 55-7 นะครับผมมีตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกี่นะครับผม boom arm ยาวนะครับผมตัวนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาท 399,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่เซลล์ฝ่ายขาย ถัดมามาดู KOMATSU กันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ Komatsu PC 50 UU-2 นะครับ control สั้นปั๊มนิ้วนะครับผมดีไซน์ทรงกลมนะครับ ก็รถ นำเข้านะครับผมรถนำเข้านะครับผมเบมี่สวยเลยนะครับแท็กเหล็กนะครับผมราคาเปิดขายอยู่ที่ 439,000 นะครับ 439,000 คันนี้ได้เป็นแบบคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับคันเร่งแบบหมุนนะครับออโต้นั่นเองนะครับผมคันนี้สภาพสวยแล้วครับ ดีเลยทีเดียว ถัดมามาดู Komatsu บ้างนะครับ Komatsu คันนี้ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทนะครับก็เป็น Komatsu MR1 รุ่น 9 นะครับ40นะครับผมตัวนี้ นั่นเองนะครับ 379,000 นะครับราคานี้ถูกมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้ ถัดมาเรามาดูคันต่อมานะครับผมคันนี้นะครับ Hyundai 60-7 นะครับ Hyundai 60-7 นะครับผม คันนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทนะครับผมท่านใดสนใจติดต่อฝ่ายขายเราได้เลย ถัดมาเรามาดูคันนี้นะครับ ดูซานนะครับคันนี้คือดูซาน DH 60นะครับ-7 นั่นเองนะครับผมแท็กเหล็กใบมีดมีมาพร้อมนะครับบุงกี่นะครับ control สั้นนะครับปั๊มนิ้วนะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท 399,000 บาทนะครับ ที่สำคัญนะครับท่านใดที่ซื้อรถขุดภายในเดือนนี้นะครับภายในเดือนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูรายการต่อมานะครับคันนี้คือ Komatsu PC 50 UU-2 นะครับตัวนี้เป็น Offset Boom นะครับผมสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้นะครับ เป็นมาพร้อมกับแท็กเหล็กนะครับใบมีดมีมาพร้อมนะครับคันนี้นะครับ Komatsu ราคาเสนอขายอยู่ที่ 359,000 บาท 359,000 บาทบอกได้เลยว่าคันนี้ลูกค้าได้ไซส์50ในราคาแบบใกล้ๆเคียงกับ PC 30 นะครับถือว่าลูกค้า คุ้มเลยนะครับผมได้ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น control น้ำมันปั๊มนิ้วด้วยนะครับในราคาเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองและอย่าลืมนะครับซื้อภายในเดือนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมรีบจองนะครับผมและท่านจะได้โปรโมชั่นดีๆจากทางร้าน2รถสวยแน่นอนนะครับ ถัดมาเรามาดูคันต่อมานะครับ คันนี้นะครับ ดูซาน DH 60นะครับผม ดูซาน DH 60คันนี้ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทนะครับผมก็ เหมือนกับคันที่แล้วนะครับ สเปคเดียวกันท่านใดสนใจมาก่อนได้เลือกก่อนนั่นเองนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม รีบๆกันเข้ามาเลยนะครับผมสำหรับรถ ในร้านเรานะครับ คันนี้นะครับ KOMATSU นะครับ 56-7 นะครับ รุ่น 7 นะครับ รุ่นยอดนิยมที่สุดในตลาดประเทศไทยตอนนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ KOMATSU นั่นเองนะครับ รุ่น 7 ท่านใดมองหาอยู่รีบเลยนะครับผมในราคาเพียงแค่ 499,000 บาท 499,000 บาทนะครับ ราคานี้เรา ลดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ท่านที่ซื้อภายในเดือนนี้ก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มารับโปรโมชั่นดีๆกันนะครับผมอย่าลืมนะครับ ซื้อรถขุดต้องที่2รถสวยเท่านั้นนะครับผม ถัดมาเรามาดู รายการต่อมาเลยนะครับผม รายการนี้เลยนะครับผม แบรนด์ตลาดนะครับ บอกได้เลยว่ารายการนี้นะครับ คันที่แล้วลูกค้าไม่ทันกัน 2-3 เจ้านะครับ ติดต่อกันเข้ามาหลายท่านเลยนะครับสำหรับแบรนด์ Hitachi ZX55UR นั่นเองนะครับผมมีเติมของกันเข้ามาแล้วนะครับ กับอีกหนึ่งคันนะครับผมท่านใดที่ พลาดคันที่แล้ว คันนี้สภาพเหมือนกันเลยนะครับ ใช้งานมาเพียงแค่ 4,530 กว่าชั่วโมงนะครับ ถ้า อันนี้เราดูเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ปกติเลยนะครับ หน้าจอปกติสลักแน่นนะครับ ตัวนี้มีลายไพปิ้งมาด้วยนะครับผมเหมือนคันที่แล้วเลยนั่นเองนะครับ กับราคาขายอยู่ที่ 559,000 นะครับ 559,000 บาทนะครับผม ท่านใดที่พลาดคันที่แล้วจองมาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมและคุณจะไม่พลาดนั่นเองนะครับสำหรับรายการนี้ ถัดมาเรามาดู kobelco กันบ้างนะครับ kobelco นะครับผม SK60-C นะครับ คันนี้นะครับผมก็ สภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ กับ control สั้นน้ำมันปั๊มนิ้วนะครับผมไซส์ขนาด 6 ตันนะครับ คันนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วย ลด 60,000 นะครับลด 60,000 กับ ราคาเหลือขายเพียงแค่ ราคาเสนอขายเพียงแค่ 499,000 นะครับ 499,000 บาทนะครับผม ก็มีมาให้ เลือกกันถึง 2 คันนะครับ กับอีกคันหนึ่งก็คือคันนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่า ท่านใดมาก่อนก็สามารถเลือกก่อนได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกคันไหนนะครับผม จองก่อนก็ได้ก่อนนะครับสำหรับ 2 คันนี้ราคาเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันนะครับผมมาดูก่อนได้เลยนั่นเองนะครับผมสเปคเดียวกันหมดนะครับแท็กเหล็กแท็กเหล็กนะครับผมใบมีดมีมาพร้อมเหมือนกันนะครับ ตู้เก๋งก็เหมือนกันเลยสเปคเดียวกันหมดทุกอย่าง นะครับ ถัดมามาดูคันสุดท้ายนะครับ คันนี้คือ Cat CX 58C นะครับผมหรือ ที่เรียกว่า Gobe 58 SK 58 SR นั่นเองนะครับผม คันนี้ใช้งานน้อยนะครับ เพียงแค่ 3,477 ชั่วโมงนะครับผม คันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ราคาปกติคันนี้เราขายอยู่ 559,000 ลูกค้าท่านใดที่ซื้อโปรโมชั่นนี้นะครับผม จัดส่วนลดไปเลยนะครับ 60,000 บาทนะครับ ส่วนลด 60,000 บาทนะครับ ลูกค้าจ่ายแค่ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับ ได้รถขุดไซส์ขนาด 5.5 ตันนะครับผม และได้เป็นรุ่นใหม่ดีไซน์ทรงกลมมนนะครับ คอสามารถพับได้สวิงได้นะครับผม และได้เป็นแบรนด์โกเบนะครับผม ระบบการทำงานไวนะครับผม บอกได้เลยว่าราคาดีๆแบบนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ท่านต้องรีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ก็ท่านใดที่ ดูแล้วชอบใจคันไหนก็ โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลที่ฝ่ายขายเราได้นะครับ ฝ่ายขายเราพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ โปรโมชั่นภายในเดือนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม ก็ท่านใดที่มาก็มาดูได้เลยนะครับ ที่ร้าน2รถสวยพานทองชลบุรีนั่นเองนะครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกมาก็สามารถสอบถามฝ่ายขายได้นะครับ อยากดูรูปภาพตรงไหนเพิ่มเติมก็ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนั่นเองนะครับผม ท่านใดที่ดูแล้วชอบใจก็ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผม หรือดูแล้วชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อยากได้รถขุดแบบไหนราคาเท่าไหร่ติดต่อฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ เราก็มีมาให้เลือกหลากหลายกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมพา ดูสต็อกสินค้าเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเรามา อัปเดตกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ